บันทึกพิเศษท้ายบท เพื่อความเข้าใจลึกลงไปจำเพาะเรื่อง บันทึกที่หนึ่ง วิธีคิดแบบแก้ปัญหา วิธีคิดแบบอริยสัจกับวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ พุทธธรรมได้แสดงโยนิโสมนสิการ ซึ่งเป็นวิธีการแห่งปัญญาไว้หลายวิธี สำหรับใช้ในสถานการณ์ต่างกันบ้าง ใช้ประกอบกันในสถานการณ์อย่างเดียวกันบ้าง น่าสังเกตว่า ในสมัยปัจจุบัน คำว่าวิธีการแห่งปัญญา บางทีใช้เรียกวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ซึ่งมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าวิธีคิดแบบแก้ปัญหา ซึ่งในที่นี้ใช้เรียกวิธีคิดแบบอริยสัจ เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงเห็นควรยกวิธีคิดสองแบบนั้นมาเทียบเคียงกันดู วิธีการแบบวิทยาศาสตร์มีห้าขั้นตอน คือ ขั้นที่หนึ่ง การกำหนดปัญหาให้ถูกต้อง ขั้นที่สองการตั้งสมมติฐาน ขั้นที่สาม การทดลองและเก็บข้อมูล ขั้นที่สี่การวิเคราะห์ข้อมูล ขั้นที่ห้า การสรุปผล พึงสังเกตว่า ในวิธีคิดแบบนี้ ก็มีการสืบสาวหาสาเหตุเป็นส่วนสำคัญด้วย แต่เอาแฝงไว้ในขั้นที่สองคือการตั้งสมมติฐาน เพราะบางครั้งสาเหตุที่คาดนั่นเองเป็นตัวสมมติฐาน บางครั้งสาเหตุบ่งถึงสมมติฐานไปด้วยในตัว แต่ก็มีข้อแย้งว่า ในหลายกรณี สาเหตุไม่บ่งชัดถึงสมมติฐาน และต้องตั้งสมมติฐานเผื่อไว้หลายอย่าง ส่วนในวิธีคิดแบบอริยสัจหรือวิธีคิดแบบแสวงอริยสัจนั้น แยกการสืบสาเหตุเป็นขั้นหนึ่ง และจัดขั้นทั้งหมดเป็นสองระดับ คือกระบวนธรรมตามสภาวะและกระบวนวิธีของมนุษย์ เทียบพอเห็นเขาดังนี้ ข้อกกระบวนธรรมตามสภาวะ เป็นขั้นของการที่จะเข้าถึงด้วยความรู้ คือคิดและรู้ให้ตรงความจริง ที่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ได้แก่ หนึ่ง ขั้นกำหนดทุกข์ ให้รู้ว่า ทุกข์หรือปัญหาคืออะไร อยู่ที่ไหน มีขอบเขตแค่ใด ตรงกับวิธีการแบบวิทยาศาสตร์ในขั้นกำหนดปัญหา สอง ขั้นสืบสาวสมุทัย อย่างสาเหตุของทุกข์หรือปัญหานั้น ตรงนี้วิธีการแบบวิทยาศาสตร์ไม่แยกต่างหาก สาม ขั้นเก่งนิโรธ ให้เห็นกระบวนการที่แสดงว่าการดับทุกข์แก้ปัญหาเป็นไปได้และอย่างไร ตรงกับวิธีการแบบวิทยาศาสตร์ในขั้นตั้งสมมติฐาน ข้อขอ กระบวนวิธีของมนุษย์ เป็นขั้นที่จะต้องลงมือปฏิบัติ นับต่อจากกระบวนธรรมตามสภาวะก็เป็นขั้นที่สี่ ขั้นเฟ้นหามรรค แยกย่อยออกได้สามขั้น คือมรรคหนึ่งมรรคสองและมรรคสาม มรรคหนึ่ง เอสนาหรือคเวสนาหรือวีมังสนา คือแสวงหาข้อพิสูจน์หรือทดลอง ตรงกับวิธีการแบบวิทยาศาสตร์ในขั้นทดลองและเก็บข้อมูล มรรคสองวิมังสาหรือประวิจารณ์ คือตรวจสอบร่อนเลือกเก็บข้อที่ถูกต้องใช้ได้จริง ตรงกับวิธีการแบบวิทยาศาสตร์ในขั้นวิเคราะห์ข้อมูล มรรคสาม อนุโพธ คือกันข้อที่ผิดออก จับหรือเฟ้นได้มรรคแท้ ซึ่งนำไปสู่ผลคือแก้ปัญหาได้ ตรงกับวิธีการแบบวิทยาศาสตร์ในขั้นสรุปผล ขั้นตอนเหล่านี้ พึงเห็นการแสวงสัจธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างดังนี้ หนึ่ง ขั้นกำหนดทุกข์ ความทุกข์ความเดือดร้อนปัญหาต่างๆของมนุษย์ มีมากมายหลากหลาย ทั้งทางกายทางใจ ทั้งภายในและภายนอก แต่เมื่อว่าโดยพื้นฐาน ก็คือ ภาวะบีบคั้นกายใจ ภาวะที่ขัดแย้งฝืน ไม่เป็นไปตามความอยากความยึดถือของมนุษย์ ปัญหาหรือความทุกข์ของมนุษย์ อาจมีรูปลักษณะต่างๆนานาแปลกกันไปตามถิ่นตามกาล ซึ่งจะต้องใช้วิธีแก้ไขให้ตรงกับรูปลักษณะ และเฉพาะกาลเทศะนั้นๆแต่ความทุกข์พื้นฐานนี้เป็นปัญหาที่เนื่องอยู่กับชีวิต อยู่ที่ธรรมชาติของมนุษย์เอง เป็นทุกข์หรือปัญหาของตัวคนแท้ๆ ไม่ว่าคนนั้นจะอยู่กลางธรรมชาติ หรือไปร่วมเป็นสังคม ทุกข์หรือปัญหาอย่างนี้ก็ติดตัวไปแสดงและก่อผลกับคนเสมอไป ไม่ว่ามนุษย์จะแก้ไขปัญหาดับทุกข์ที่เนื่องด้วยกาลเทศะอย่างไรหรือไม่ การแก้ไขทุกข์ขั้นพื้นฐานนี้ ก็เป็นกิจที่ต้องกระทำยืนพื้นตลอดเวลาเสมอไป และความทุกข์พื้นฐานที่ได้รับการแก้ไขหรือไม่นี้ จะมีผลต่อการมีและต่อการแก้ไขปัญหาอื่นๆทุกอย่างทุกระดับด้วย ประโยชน์ที่จำเป็น ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สุดและสูงที่สุดของชีวิต จึงอยู่ที่การแก้ไขความทุกข์พื้นฐานแห่งชีวิตนี้ได้ ส่วนทุกข์หรือปัญหาอื่นๆก็ต้องแก้ไขกันอีกขั้นหนึ่งเคียงคู่กันไปตามคราวตามกรณี สอง ตัวอย่างการแสวงสัจธรรมของพระพุทธเจ้าขั้นที่สอง ขั้นสืบสาวสมุทัย เพื่อจะได้เล็งเห็นหนทางแก้ไขต่อไป ขั้นนี้สัมพันธ์กับขั้นที่สามคือขั้นเก่งนิโรธ หมายความว่า จะเก่งนิโรธอย่างไร ก็อยู่ที่ว่าจะจับเหตุได้ถูกต้องตรงหรือไม่ ตัวอย่างการแสวงสัจธรรมของพระพุทธเจ้าขั้นที่สาม ขั้นเก่งนิโรธ คาดหวังว่าการดับทุกข์จะเป็นไปได้ตามกระบวนการดังนี้ คราวละอย่าง แบบก แสวงหากามสุขบำรุงบำเรอตนให้เต็มที่ แบบขอ บำเพ็ญฌานสมาบัติตามโยคะวิธี แบบคอ บำเพ็ญตบะ ดำเนินชีวิตเข้มงวดทรมานกาย แบบงอ ตัดวงจรปฏิจจสมุปบาท ดับอวิชชาตัดทางตัณหามีสติ ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ตามที่บอกแล้วว่า ขั้นเก่งนิโรธนี้ก็สัมพันธ์กับขั้นสืบสาวสมุทัย จะเก่งนิโรธอย่างไร ก็อยู่ที่ว่าจะจับเหตุได้ถูกต้องตรงหรือไม่ เก่งนิโรธตามสามแบบข้างต้นคือแบบกแสวงหากามสุขบำรุงบำเรอตนให้เต็มที่ แบบขอ บำเพ็ญฌานสมาบัติตามโยคะวิธี แบบคอบำเพ็ญตบะดำเนินชีวิตเข้มงวดทรมานกาย ทั้งสามแบบนี้จะจับสาเหตุไม่ชัด เช่น เห็นว่าเป็นเพราะยังได้สุขไม่เพียงพอหรือไม่สืบสาเหตุเลย มองข้ามขั้นไป ส่วนการเก่งนิโรธแบบงอคือตัดวงจรปฏิจจสมุปบาทดับอวิชชาตัดทางตัณหามีสติ ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา จะจับได้ว่า สาเหตุแห่งทุกข์คือตัณหา หรือสืบลึกลงไปอีกได้แก่กระบวนธรรมปฏิจจสมุปบาท โยงไปถึงอวิชชา ตัวอย่างการแสวงสัจธรรมของพระพุทธเจ้าขั้นที่สี่ ขั้นเฟ้นหามรรค มรรคหนึ่งเอสนาคือแสวงหาข้อพิสูจน์และทดลอง พระพุทธเจ้าได้เคยทรงดำเนินชีวิตและปฏิบัติตามวิธีการครบแล้วทั้งสี่อย่าง นอกจากนั้น ยังได้ทรงสังเกตเห็นชีวิตความเป็นไปของคนและสังคมที่เป็นอยู่หรือปฏิบัติเช่นนั้นแล้วว่าเป็นอย่างไร มรรคสอง วิมังสา วิเคราะห์ผลและสังเกตทดลอง พระองค์ทรงตระหนักตั้งแต่ก่อนออกผนวดว่าการแสวงแต่กามสุขไม่อาจให้ชีวิตมีความหมายประสบสาระแท้จริง และนำไปสู่การเบียดเบียน ทรงเห็นชัดว่าการบำเพ็ญวิธีโยคะนำไปสู่ผลสำเร็จทางจิต อันเป็นฝ่ายสมาธิอย่างเดียว การบำเพ็ญตบะ ก็เป็นการหาทุกข์ทำตนให้ลำบากเดือดร้อนเปล่าๆส่วนวิถีแห่งปัญญาที่ดับอวิชชาไม่ขึ้นต่อตัณหา สามารถดับเหตุแห่งทุกข์ทำให้หลุดพ้นเป็นอิสระได้จริง มรรคสาม อนุโพธคือกันข้อที่ผิดออก พระองค์จึงได้ความรู้ความเห็นตามเป็นจริง ที่เป็นข้อสรุปว่า วิถีแห่งกามสุขและตบะเป็นทางสุดโต่ง โยคะวิธีก็ทำให้ติดค้างอยู่ในระหว่าง ยังไม่ใช่ทาง คือเป็นอมรรค ส่วนทางสายกลาง ซึ่งเป็นวิถีแห่งปัญญา เริ่มด้วยปัญญาอันเห็นชอบ เรียกว่าสัมมาทิฏฐินั่นแหละ จึงเป็นทางที่ถูกต้อง ยุติว่า ตัวมรรคหรือมรรคที่แท้ได้แก่มรรคที่มีองค์แปด การเทียบเคียงวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์กับแบบแสวงอริยสัจนี้ ดอกเตอร์สาโรจน์บัวศรีได้เคยเขียนเคยแสดงไว้ เช่นในหนังสือของท่านชื่อ พุทธศาสนากับการศึกษาแผนใหม่ และ A Philosophy of Education for Thailand The Confluence of Buddhism and Democracy เป็นต้น นับว่าเป็นข้อน่าอนุโมทนา แต่ในที่นี้ มีเวลาคิดค้นตรวจสอบหลักวิชาต่อมาอีก จึงได้แสดงแตกต่างออกไปบ้าง อันหนึ่ง ได้เคยกล่าวแล้วว่า ไตรลักษณ์กับปฏิจจสมุปบาท ความจริงเป็นกฎเดียวกัน แต่แสดงคนละแง่ ภาวะที่ไม่เที่ยงไม่คงที่ ทำให้มีความบีบคั้นขัดแย้ง จึงมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ตามบาลีว่า อนิจจังทุกขังวิปริณามธรรมัง แต่ทั้งนี้ ย่อมเป็นไปตามเหตุปัจจัย วิธีคิดตามหลักนี้เปิดช่องให้มีการขยายความออกไป ครอบคลุมความคิดแนวที่เรียกว่าวิภาสวิธี คือการโต้แย้งด้วยเหตุผลได้ด้วย แต่น่าจะลองวิเคราะห์วิภาสวิธีคือการโต้แย้งด้วยเหตุผลนั้นด้วยวิพัชวิธีอีกชั้นหนึ่ง เรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ควรจะได้วิเคราะห์วิจารณ์ไว้ต่างหากตามโอกาส